ตรงนี้สวยมากเลยค่ะเนี่ย จะเดินไปพากัน นุ้ยว่าจะเดินไปเก็บผักกุ่มลองดูสิ ทางโน้นก็สวยค่ะ วันนี้อากาศดีอะ เราใส่เสื้อกันหนาวมาแค่ ตัวเดียว ปกติจะใส่สองตัววันนี้ก็ ใส่มานิดเดียวเองเอาใส่มาตัวเดียว ดอกทิวลิป ไปค่ะเดินไปเรื่อยๆไปดู อังกฤษแดดดีมากเลย Reading England คนเขาทำงานกันค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูมุมโน้นกัน โน้นก็มี ไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณอีกห้านาทีก็ถึงละ